ครับพี่น้อง FC ครับ มากินหนมจีนกับพี่หลวงจงหลาวครับ มากินหนมจีนไม่ใช่ข้าวพี่น้องเออ วันนี้ไม่มีไรมากครับ มาเลยตานี้ อันนี้น้ำแกงหนมจีนครับ พี่หลวงจงจานหมดเลยครับพี่น้อง จานให้เล่นเลยพี่น้องเออ ยวบ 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 ยวบเลยครับ แลถึงปลาเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ แล้วก็มีแกงน้ำเคยพุงปลาครับ เพื่อนขุดเอามาให้ครับ เพื่อนขุดเอามาให้ แล้วก็ไส้ปลาย่างพี่น้อง ไส้ลูกเขือ ไส้หัวมันครับ แล้วก็ไส้พร้าวกันพี่น้องเออ ไส้พร้าวอ่อนหนาดหรอยๆ ดี แล้วก็ไส้หัวตือกันครับพี่น้อง ก็ลุยหมดพี่น้องเออ เพื่อนขุดใส่เข้าไปในแกงน้ำเคย เดี๋ยวพี่หลวงจงลองชิมแลครับว่าหรอยไหมครับ สุดยอดเลยพี่น้องเออ มา มากินข้าวพี่หลวงจงครับ มาเลยปังโน้ตพี่น้อง มา มา มาเลยพี่น้อง ไม่ใช่ข้าวครับพี่น้อง หนมจีนครับ โทษทีพี่หลวงจงแหลงผิดครับ มีผักรินครับ ผักรินสวยๆ สดๆ พี่น้องเออ แลตานี้พี่หลวงจงเก็บมาเดี๋ยวใจในหนองครับ แล้วก็มียอดปลาโหมครับพี่น้อง แลตะครับ แล้วก็ยอดมันปูครับ ลูกโป๊ะพี่น้องเออ ลูกโป๊ะหนาดหรอยเลยครับ ลูกเขือลายครับพี่น้อง ลูกเขือลายครับ ไม่ต้องพูดไรมากครับพี่น้อง แล้วก็มีน้ำจุบกันพี่น้องเออ ยวบยวบเลยครับ มากินหนมจีนกับพี่หลวงจงว่ามา พี่หลวงจงกี้แหลงผิดครับ ของกินแต่ข้าวพี่น้อง วันนี้หนมจีนครับ ปิดเบรกจากข้าวครับพี่น้องเออ แลตานี้ ยวบยวบเลยพี่น้อง เอาก่อนครับ เอาก่อน ไม่ใช่พี่หลวงจงไม่ใช่จับนี่ครับ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดเลย มาเลยครับ มา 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 โน่นลูกโป๊ะพี่น้องเออ น้ำแกงอร่อยครับ หนมจีนถึงปลาครับ ยอดจิกครับพี่น้อง พี่หลวงจงเก็บมาเดี๋ยวใจ ตักปลาเอ็ดพี่น้องเออ จัด เพื่อนขุดแกง สุดยอดเลยพี่น้องเออ รสชาติป้านเลยครับ ไอ้ยา มันปูครับ ผักรินพี่น้อง ผักรินนี่อะไรแกงส้มกับปลาหมอพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ขอบคุณมากนะพี่น้องนะ ที่กดหัวใจ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์ให้พี่หลวงนะครับ อย่าลืมนะพี่น้องนะ ช่วยกดติดตามพี่หลวงจงกันครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ